ผีเขาเขาตายแล้วเขาไม่มีชีวิตแล้วเขาตายแล้ว ตายแบบไม่กลับมาแล้วตายแล้ว
อืม
จะให้ดาวซูกับบาลูเนี่ย
นู่น
นั่งสมาธินะ นู่น ลุงไปอยู่นู่นแล้ว กับซาดา
อืม
ลุงไปอยู่ซาดาซาบีบนสวรรค์แล้ว
อืม
นั่งสมาธินะให้บาลูกับลาซูนั่งสมาธินี่นะบาลู นั่งสมาธิแล้วก็คิดถึงคุณลุง เลี้ยงผีแล้วก็ให้เขารู้สึกว่าเรา ทำเพื่อเขานะ
ทีนี้ลาซูยังไม่รู้นะ ไม่รู้ถ้าลาซูรู้เป็นไงทุกคนเพราะลาซูก็ผูกพันกับลุงเหมือนกันนะเคย แบบว่ายังไงเคยอยู่กับลุงช่วงหนึ่งอะ มาดู
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่สีลุงป้านาอาที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมอยู่กับผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับ วันนี้เราสองคนขึ้นมาที่บ้านบาลูลาซูบ้านคนป่าทุกคนนะ เราจะขึ้นมาบอก ข่าวร้ายกับ บาลูว่า คุณลุงเลี้ยงผีเขาไม่อยู่แล้วเขาจากเราไปแล้วเพราะว่าบาลูก็เคยเจอคุณลุงอยู่
แล้วก็คุณลุงเคยช่วยชีวิตช่วยช่วยลูกของบาลู
ใช่ช่วยชีวิตลาซูไว้ด้วยที่ความจำไม่ดีแล้วก็จากการที่ลื่นล้มนะคนนะ ทางเข้าไปที่บ้านคนป่า ไม่รู้ว่าตอนนี้ลาซูกับบาลูมาหรือยัง แล้วก็ฝนตกหนักเนี่ยเราเป็นห่วงผักมากทุกคนนะไม่รู้ผักที่ปลูกไปเนี่ยโดนฝนถล่มเนี่ยจะเป็นสภาพยังไง
ใช่แล้วก็จะไปดู
มันต้นอ่อนๆอยู่ทุกคนนะเวลาโดนฝนหนักๆมันก็สามารถล้มได้
แล้วก็จะไปดูกระต๊อบว่าเป็นไงบ้างจากที่เจอฝนถล่มหนักไปเมื่อคืนคืนก่อนนะหนักมากทุกคนพื้นนี่คือเปียกก็ทางที่เข้ามาคือเละมากเลยพี่ร่องน้ำเสาะนะทุกคนนะ
ใช่ ใช่ระหว่างทางเราจะมาคือแบบโอ้โหน่าตกหนักมากจริงๆลองถึงแบบ ทางเดินนะคือเป็นร่องน้ำเลยลึกมากทุกคนโอเคฝากพี่ๆกำลังใจให้เราสองคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V สอง เพื่อเป็นกำลังใจอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมไปครับเดินมาถึงบ้านบาลูเจอ
ก่อไฟเบลเลอร์เลยกองใหญ่มาก
เจอบาลูกำลังกวาดพื้นแล้วก็จุดไฟไว้ทุกคนนะดู
มาคนเดียวเราซูนมา
อืมน่าจะเป็นคนเดียวจะไปทำเขาจะ
จริงๆไม่อยากมาบอกนะเพราะว่าเราก็ยังทำใจไม่ได้เหมือนกันยังทำใจยากเหมือนกันนะ
ใช่ บอกเถอะเขาจะให้
บอกวันนี้วันอื่นก็ต้องรู้ดี
ใช่ ไปคนไปหาบาลูกัน สวัสดีครับบาลู
Good morning ฮัลโหลกินข้าวหรือยัง ทุกคนต้นกล้วยต้นนี้สวยมากนะแต่ต้นต้นต่อไปน่าจะไม่รอดแล้วล้มไปแล้ว
อืม เดี๋ยวค่อยมาปลูกซ้ำ
แต่ต้นที่สามรอดต้นที่สี่จะรอดอยู่
นี่ถั่วถั่วดูถั่วดิ งดงาม
คือมารู้ฝนตกหนักมากเลยใช่เปล่า
นอนกินนิดหน่อย
เอ้ยเล็ก
ฮะ
ผักบุ้ง พี่ครับ ไม่ได้ผักบุ้งไอ้ต้นผักบุ้งล้มหมดเลย
ฝนตกหนักไง
ฝนตกหนักหน้าหน้าฟื้นมาเดี๋ยวก็ฟื้นมาครับฝนท่าน
อืมแล้วก็ฟื้นฝนมันสาดไงนี่
อ๋อผมดูกิ่งไผ่ล้มใส่เจ้าวะ
ใบไม้โอ้ใบไม้เยอะมากเลย มารู้เราซูล่ะ
มารู้อ่ะ 是他他เรียเรีย
อ๋อซูอยู่ถ้ำ
อ่าอ่าเรีย
อืมเล่นเล่นอยู่ถ้ำอืม โอเค
ข้าวโพดสวยนะแต่ว่า ต้น ไอ้ผักบุ้งนี่ล้มหมดเลยอ่ะ
ผักบุ้งล้มหมดฟักทองกำลัง
เดี๋ยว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 กวาดตรงนี้มารู้จะกวาดตรงนี้เหรอป่ะ
โต
รกมากเลยอะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวค่อยว่าเขาให้เขานั่งพักกัน
ทำความสะอาดกับบาลูกันนะทุกคนนะแล้วก็จะนั่งพูดคุยกัน มาจะช่วยบาลูทำความสะอาดก่อน
โอ้โหต้นใหญ่มากเลยอะ พ่อเขาเนี่ยพ่อจริงอะ
บาลูกินข้าวยัง
บาลู บาลูจำลุงเลี้ยงผีได้เปล่า รู้จักลุงเลี้ยงผีเปล่าเคยเจอเปล่า
จ้าจ้า
ที่เคยช่วยชีวิตของลาซูไว้อะ ที่เคยช่วยทำให้ความจำกลับมา
ลืมแล้วทุกคนผมลืมไม้กวาดบ่อยมากเลย ต้องช่วยจำไว้นะทุกคนนะ อยากช่วยจำด้วยว่ากลับบ้านเอาไม้กวาดมาให้อันหนึ่งไม้กวาดเสียหมดแล้ว
เรื่องเก่ามันเริ่มเสียใช่ไหม
เสียหมดแล้วเนี่ยกวาดไม่ค่อยได้แล้ว
จริงๆเรามีอุปกรณ์ที่สามารถใช้แทนได้แล้ว เนี่ย กินกับขยะ ฮัลโหล
อืม
คิดถึงลาซูจังที่นี่ให้ตัวมาด้วยเหรอ
ต้องบอกว่าพวกเขาก็ รู้หน้าที่ทุกคนนะเข้ามาถึงก็ทำนู่นทำนี่ ทำความสะอาดที่เราเคยบอกไว้สอนนั้นทุกคนเขาก็จำสิ่งที่เราทำนะ ทำให้ดูเขาทำตามทุกคนนะ
เป็นไงบ้างลาซูไปสวนทุเรียนชอบเปล่า
อยากไปว่าอยากไปสวนทุเรียนไหม ทุกคนเขาบอกว่าอยากไปสวนทุเรียนอีกนะทุกคนนะชอบนะ
ทุเรียนกินด้วยนะ
เกือบตกต้นไม้ไม่ลาซูอ่ะ
คงจะดีมากนะ นี่ประยุกต์ใช้ อันนี้เก็บขยะได้
เออแบบนี้ก็ได้อืม
เผาไปเลย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยว เรา ทำความสะอาดเรียบร้อยเดี๋ยวจะ นั่งคุยกับบาลูกัน
จริงจังนะ
ใช่เรื่องที่คุณลุงไม่อยู่แล้วแล้วก็ เราจะ ให้คนป่าเนี่ย ไว้อะไรด้วย แบบว่าอะไรให้คน ให้คุณลุง
เขารู้เขาจะเป็นไงนะเขารู้ความจริงนะ ว่า พ่อเขาลุงแกไม่อยู่แล้วอะ ดีมากก็รู้ดีมากงั้นแหละกว่างั้นแหละ ทุกคนครับ คือมันก็จริงอย่างที่คนพูดนะคือมันต้องถ้าถึงชะตากรรมจริงๆที่ถึงเวลานะ
อืมหนีไม่พ้นหรอก
มันหนีไม่พ้นมันต้องรับชะตากรรมที่เกิดขึ้นทุกคนอย่างเราไม่รู้เป็นเมื่อไหร่นะ ผมอะไรก็ไม่รู้จะโดนเมื่อไหร่นะจะโดนพวกใครเล่นงานเมื่อไหร่เพราะว่าเราไปทำอย่างเงี้ยมีคนเกลียดเราเยอะไอ้พวกที่แบบ คิดไม่ดีกับเราก็มีเยอะทุกคน เราไม่สามารถรู้เลยว่าจะโดนเมื่อไหร่นะทุกคน
มัน เมื่อวานเราไปหาเด็กลิ้นดำมาจะพามาเที่ยวหาบาลูให้หน่อยทุกคนนะแต่พ่อเขาไม่อนุญาตไล่ฟาดเราแบบว่าหนีหนีตายเลยอะผมโดนฟาดที่น่องยังเจ็บเจ็บเลยทุกคนนะแต่ว่ากินยาแล้วก็เอายานวดทาไปแล้ว
อืม คือเขาห้ามเด็ดขาดเลยคือ จากที่เป็นคนที่แบบว่าปกตินะทุกคนนะ เข้าถึงง่ายมาเราเริ่มแบบว่าไม่ ไม่สบายใจละเขาเป็นไงเราแบบเลยไม่กล้าจะอยู่ต่อไม่กล้าเสี่ยงต่อทุกคน เราดูเสร็จยัง มานั่งคุยกันหน่อย แล้วตอนนี้ทุกคน ผมต้อง วางแผน กลับไปช่วยเพาะชีวิตพ่อเลี้ยงต้นไม้
ใช่
คือกลับไปทำให้เขาดีขึ้นอ่ะเพราะตอนเนี้ย เขาค่อนข้างจะหวาดระแวงหวาดกลัวซึ่งเหมือนจะมีความ ยังไงเห็นภาพหลอนต่างๆอ่ะซึ่งผมไม่รู้ว่าต้อง ถ้าน้ำมนต์ของท่านฤาษีจะใช้ได้ผลแค่ไหนทุกคน ทุกคน จะบอกว่า กระต๊อบเราบ้านอะสภาพคงที่มาก ไม่มีเอียงไม่มีอะไรทุกคนแข็งแรงมากนะ
ใช่
ไม่ต้องกลัวเรื่องของพายุหรือว่าฝนถล่มอะไรเลย สบายๆพี่เพราะว่าฐานเรามั่นคงทุกคนฐานข้างล่างมั่นคงนะแล้วก็ วัสดุหรือว่าไม้ที่เราทำอ่ะค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็แข็งแรงทุกคนนะ ทำให้สบายใจเรื่องนี้ไปได้เลยทุกคน
เนี่ยทำนี้คนป่ากินมากเลย ขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วย
อืมน่ากินเลย
เนี่ยทุกคนนะ เรามาทำที่นี่เลยเอาขนมจีนมาอย่างเดียว แล้วก็ตัดหยวกกล้วยมา
อืมใช่
ตัดหยวกกล้วยมาแล้วก็เอาหม้อมาพริกแกงมานะใส่ปลากระป๋อง
อร่อยเลยอะ
อืม
มาดูสักอย่าง
ก่อสะอาดเลยดิอยากกล้องมาแผ่นดิสะอาดก่อสะอาดเลย
นี่ดู ดูบรรยากาศรอบๆที่บาลูกวาดพื้นนะ คือเราเขากวาดความเรียบร้อยขึ้นมาก่อนทุกคน ดูดิ แปลงผักเมื่อกี้ยังมีใบไม้ใช่ไหมนี่ใบไม้โล่งละ ใช่ปะ นี่ทางเดินทางเดินนี่ทางเดินยาวไปเลย ปึ๊บ คนดู หน้าบ้านก็สะอาดเลยทุกคน มา เรารู้สึกยัง เดี๋ยวนั่งคุยกันหน่อยเดี๋ยวเรานั่งคุยกันสามคนเลย คือเราดีใจที่ เรามีข่าวดีคือบาลูกับลาซูกลับมาปกติใช่ไหม
ใช่
แต่ข่าวร้ายก็ได้เข้ามาทุกคนยังเพิ่งจะดีใจไม่นานเลย มันต้องนั่งเศร้าเสียใจแล้ว เชื่อว่าพี่หลายคน เอฟ ซี หลายคนก็ ความรู้สึกไม่แพ้เรานะทุกคนนะก็มีความเสียใจมีความ เอ่อคิดถึงคุณลุงเลี้ยงผีอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ต่างกับเราเลยเราก็ แบบ
เอางี้ก็ได้ยายแล้วก็ตั้งกล้องข้างใน
มัน คือมันอะไรเกิดอะไรต้องเกิดอะเราห้ามไม่ได้ไง ลูกได้ยังนั่งคุยกันหน่อย
ตามไปดูไปไปนั่งตรงนู้นไป
อันนี้ยังไม่สายอะไรวันนั้นเพิ่งจะเก้าโมงกว่า
ไปนั่งคุยกัน
นั่งนี้ได้ปะลูก
ตอนนี้ ลุงเลี้ยงผีเขาเขาตายแล้วเขาไม่มีชีวิตแล้วเขาตายแล้ว ตายแบบไม่กลับมาแล้วตายแล้ว
อืม
จะให้เราตูกับบาลูเนี่ย
นู่น
นั่งสมาธินะ นู่น ลุงไปอยู่นู่นแล้ว กับซาดา
อืม
ลุงไปอยู่ซาดาซาบีบนสวรรค์แล้ว
อืม
นั่งสมาธินะให้บาลูกับลาซูนั่งสมาธินี่นะบาลู นั่งสมาธิแล้วก็คิดถึงคุณลุง เลี้ยงผีแล้วก็ให้เขารู้สึกว่าเรา ทำเพื่อเขานะ โอเคก็ประมาณนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวก็ผ่านไปเดี๋ยวบรรลุ คือคุณลุงก็เคยช่วยช่วยเขาไว้เยอะ เคยช่วยลูกเขาที่เกิดปัญหาสมองเสื่อม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใช่ช่วยเหลือเราตอนเขาที่เรายังเป็นวิญญาณเขาช่วยเราได้
คือ ไม่รู้เลยทุกคนเราความรู้สึกเราแบบว่ามัน เป็นช่วงแรกๆไงที่เรายังทำใจไม่ได้ทุกคน คือเชื่อว่าบาลูก็ค่อนข้างจะเซนซิทีฟเรื่องนี้สูงนะ ไม่ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียทุกคนแต่ว่ามันมันไม่สามารถห้ามได้ถ้ามันเกิดก็คือต้องเกิดทุกคน ไม่ต้องร้องมาดูไม่ต้องร้องอะไร ไม่ต้องร้อง ทีนี้ลาซูยังไม่รู้นะ ไม่รู้ถ้าลาซูรู้เป็นไงทุกคนเพราะลาซูก็ผูกพันกับลุงเหมือนกันนะเคย แบบว่ายังไงเคยอยู่กับลุงช่วงหนึ่งอะ ที่รักษาตัว
ใช่
ไม่ต้องร้องมาดูไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องมาดู นี่คนเป็นสิ่ง
เราต้องสู้ต่อไปทุกคนนะคนที่มีชีวิตอยู่ต้องสู้ต่อไป
คือเนี่ยสิ่งที่แบบไม่อยากบอกนะบอกว่าเป็นแบบว่าจะเศร้าตาม
แล้วก็สร้อยอ่ะ พี่ซีหลายคนคอมเมนต์มาว่าไม่ให้เผาให้น้องต้นไม้ใช้เนี่ย ครับผมผมทำตามที่พี่ซีสั่งนะ ผมเอาสร้อยเลี้ยงผีอ่ะให้น้องต้นไม้ใส่ป้องกันตัว
ก็ถือว่าเป็นน้องกำลังเป็นลูกศิษย์เขานะ
ใช่ เก็บไว้ให้น้องใส่ตอนนี้ก็อยู่ที่น้องละ
น้องไปเรียนแล้วน้องพกไปเลยทุกคน
น้องก็ไปเรียนแบบเศร้าๆทุกคนนะซึมๆคิดถึงลุงนะ
ใส่กระเป๋าไป แต่ว่า น้องต้องไปเรียนต่อไงน้องไม่สามารถหยุดเรียนได้ ผมไม่อยากให้น้องหยุดเรียนเพื่อไม่ไม่ให้ขาดความรู้ทุกคน เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะพาต้นไม้มาฝึกวิชาที่น้องไปเรียนมานะอยากจากโรงเรียนอะ ฝึกอ่านฝึกเขียน ฝึกในการเป็นนักเรียนว่าเป็นยังไงทุกคนจะให้พี่ เอฟ ซี มาดูแบบ real time นะ หลังจากที่กลับมาจากเรียนเลยทุกคนจะรอดูว่าจะให้น้องทำอะไรบ้างทุกคน เพราะว่าเราจะฝึกทักษะดูที่เราจะรู้ว่าน้องไปเรียนได้อะไรบ้าง
ถ้ามีเวลานะผมจะพา บาลูเนี่ยผมจะแอบพาไปนะแอบพาไปหาพวกอ่ามิสเตอร์แฟรงค์แล้วมันก็พวก น้องดอกไม้เงี้ยน้องทาซานเงี้ยอยากรู้ว่า
ไปเซอร์ไพรส์เนี่ย
สีหน้าเวลาได้เจอคนแปลกๆหรือว่า
คนป่าเหมือนกันเนี่ย
คนป่า เหมือนกันแต่ว่าอยู่คนละเผ่าอ่ะจะเป็นยังไง
จะเกิดปัญหาเปล่าจะแบบตีทะเลาะวิวาทเปล่า
ต้องลองแล้วคนนะต้องมีโอกาสสักครั้งแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถไปได้เพราะเราไม่ว่างด้วย เราก็ไม่อยู่ใกล้กันทุกคนนะผมกับมิสเตอร์แฟรงค์อยู่ไกลกันนะทุกคนนะเดินทางมาหากันก็จะยากนานหน่อย
คือเราไปได้แต่ว่าต้องใช้เวลาทุกคนเราต้องหาเวลาว่างจริงๆเพราะว่า งานที่บ้านก็ต้องติดถ้าเราไปต้องไปทั้งวันอ่ะเพราะว่าเราระยะบ้านมันไกลไงไปถ้าไปปั๊บปั๊บปั๊บมันก็ไม่ถึง
ใช่
ไปก็คือต้องไปทั้งวันแล้วก็กลับมาก็เย็นมืดเลยไงทุกคนเราเลยต้องคิดวางแผนให้ดีก่อนที่จะไปเพราะว่างานที่บ้านก็มีให้ทำอยู่แล้ว
นี่บาลูอาซูก็อยากจะไปสวนทุเรียนต่อนะทุกคนนะเขาก็ติดใจชอบ
ไม่ใช่
ชอบเวลาได้ไปสวนทุเรียน
มันอยู่ป่าลึกจริงไง
มันมีอะไรให้ทำแล้วก็มีอะไรให้กินเยอะทุกคนนะ ผลไม้มีเงาะลองกองพวกนี้ทุกคนนะมะไฟป่า ทุเรียนกล้วยแล้วก็อะไรวะมังคุดเนี่ยเขามีเยอะมากทุกคนนะ
อืม คือคุณลุงแกขยันมากเลย
มะปรางก็มีนะมะปรางเปรี้ยวๆอ่ะ
ส้มโอก็มี ละมุดก็มีโอ้โหคือเป็นสวนผลไม้ดีๆนั่นเอง ต้องบอกว่ามีหลายๆช่องที่ไปถ่ายเยอะนะ พวกพี่ๆแล้วก็พวกน้องๆก็ไปถ่ายกัน เดี๋ยวคนป่าไปคนลุงก็ตอนแรกตกใจนะเพราะเราเคยพาไปแค่ลาซูใช่ป่ะแล้วเจอนายพรานท่านหนึ่งอะเขาโผล่มาจากป่าพอดีเลย เป็นเพื่อนคุณลุงใช่ป่ะที่เขาไม่ทำอะไรเขาชวนไปไปไปนี่ต่อด้วยนะ ชวนไปที่ไร่ข้าวปลูกข้าวไว้ในป่าลึกทุกคนนะแต่เราไม่มีโอกาสไปมันใช้เวลาเดินหนึ่งวันเต็มๆมาลูกทำอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ผ่านไปผมก็ทำใจยากเหมือนกันผมก็เครียดเหมือนกัน สุดท้ายผมก็ต้องผ่านไปให้ได้ โอเคพี่เราขอนั่งคุยกับบาลูก่อนแล้วก็เราจะ ค่อยเดินทางกลับนะ
ใช่
นั่งเป็นเพื่อนบาลูไปก่อนนะทุกคนนะ ค่อยว่ากันจะกลับตอนไหนยังไงเพราะผมก็เข้าใจความรู้สึกบาลูตอนนี้นะเขาไม่อยากอยู่คนเดียวหรอก
โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมกับยายก็จะ เดินทางกลับละแล้วก็จะขอลาบาดูละเพราะว่าผมต้องกลับไปช่วยแม่ผมขนพิมพ์เสนทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้แม่ผมกำลังตัดพิมพ์เสนอยู่
เอามาได้อะไรแบบสักสามสี่โมงเข้ามาอีกรอบนึง
เดี๋ยวเข้ามาอีกแล้วมันตอนสามสี่โมงอะเฮ้ยบารูอยู่หรือเปล่าทำบารูแล้วอยู่ทั้งวันหรือเปล่า
ใช่ บาลูบาลูกลับกี่โมงกลับกี่โมงกี่โมง
พระอาทิตย์ตก
เย็นเย็นเหรอ อ๋อเย็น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 คือรอพระอาทิตย์ตกก่อนนี่ตกนะ
อืม โอเคเพราะว่า
เดี๋ยวยังไงมารู้ว่าเอาลาซูมาเนี่ยนะอยากนั่งคุยลาซูนะ
อืม
เพราะว่าแล้ว ลาซูเดี๋ยวในถ้ำเหรอ ฮะ
โอ้ฤาษีไปสอน
หรอ อ๋อเหรอผมรู้เนี่ยฤาษีไม่บอกเลยเล็ก ทุกคนมารู้ว่าลาฤาษีไปสอนมาลาซูในถ้ำ
ใช่ใช่ เออดีอะนะเราไม่รู้นะแต่บารูรู้นะ
สอนวิชาเหรอ อ๋อนานยังมารู้นานยัง
อืม
นานยัง
เนี่ยช่วยช่วยอีกเขาบอกแหละ ไม่นานมากกว่าบารู
อืม
เล็กไปเข้าห้องน้ำก่อนนะทุกคนนะเล็กปวดท้องพี่
ท้องกระทันหันเลย
อ๋อเพราะผมเพิ่งรู้ว่า ฤาษีไปช่วยสอนความรู้ให้กับพวกคนป่าในถ้ำทุกคนนะ
สุดยอดเลยอ่ะแบบมาดูมาดูเพิ่งบอกเราเนี่ย
เออ ตกใจเลยเอ้ยใช่เหรอเนี่ยผมเพิ่งรู้โอ้โหดีดีใจมากที่ได้ได้รู้ได้รู้เรื่องนี้นะทุกคนนะ มารู้แล้วมารู้ไม่เรียนกับลาซูเหรอ ออกมาที่นี่มาคือเป็นห่วงที่นี่ด้วยมาดูพวกแปลงผักใช่ไหม อ๋อมารู้ก็เป็นห่วงพวกแปลงผักต่างๆที่นี่ทุกคนจะว่า เออเออเออ ทุกคน มันเรื่องดีมากทุกคนได้รู้ว่าท่านฤาษีไปช่วยเหลือคนป่าที่ถ้ำอ่ะ แล้วให้เขาวิชาความรู้เขาทุกคน อ๋ออ๋อบาลูคือบาลู เป็นห่วงที่นี่อยากจะมาดูแล กลัวที่นี่จะแบบ ฝนตกหนักแล้วมีแบบว่าอะไรล้มทับใส่บ้านเนี่ยจะได้รู้ทุกคนนะ เขาเป็นห่วงบ้านหลังนี้มากทุกคนซึ่งเราตั้งใจสร้างให้เขาทุกคน อ๋อ
เราเล็กมากทุกคนเดี๋ยวเราจะลาบาลูกลับไปแล้วทุกคนนะ ช่วงนี้ผมขอ นั่งคุยกับบาลูไปก่อน บาลู แล้วท่านที่สี่ไปไปสอนทุกวันเลยเหรอหรือว่าเป็นแค่บางวัน ไม่ทุกวัน อ๋อไม่ทุกวัน อ๋อ ทุกคนว่างๆผมผมต้องไปที่ถ้ำแล้วทุกคน ไปนั่งฝึกวิชาท่านฤาษีบ้างทุกคน ท่านอาจจะไปสอนพวกภาษาให้กับคนป่าหรือเปล่าทุกคนก็เป็นไปได้นะเลยนะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวสักเรารู้ผมมาอีกทีนะช่วงประมาณสัก สองโมงสามโมงได้เปล่า โทรมาหาอีกทีได้เปล่าเพราะจะผมกลับไปช่วยงานที่บ้านก่อน บาลูยังไม่กลับใช่เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคชัวร์นะ ผมเข้ามาหานะ ผมรู้ว่าผมผมจะมาอาจจะมาคนเดียวเพราะว่าเล็กอาจจะว่าไม่ว่างมาไงจะขอพ่อแม่มาคนเดียว โอเคเปล่า
โอเคโอเค
โอเคทุกคน ก็ตามที่บาลูพูดมานะ เดี๋ยว ดีใจมากดีใจไม่หายพี่ที่คนคนป่าได้ความรู้จากท่านฤาษีนะท่านฤาษีไปช่วยไปไปช่วยสอนที่ถ้ำคือผมไม่รู้จริงๆนะทุกคน โอเคพี่ถ้าไงผมขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ทุกคนนะแล้วก็ อ่ายังไง ผมจะกลับมาอีกทีช่วงบ่ายแน่ๆทุกคนสักสองโมงสามโมงก็ยังดีก็มาหาเขากับนั่งคุยเขานะครับมันมาอยู่เป็นเพื่อนเขาเพราะว่า ลาซูไม่ได้มาด้วยอีกอย่าง เขารู้ข่าวว่าท่านลุงนั้นผีเสียเขาจะอาจจะอาการจะยังไง อาจจะคิดมากอาจจะเครียดหรือเปล่าเพราะว่าก็มีความผูกพันกันนะระหว่าง ลุงเลี้ยงผีกับคนป่า เขาเคยช่วยเหลือกันอยู่ทุกคน ถ้าไง ฝากพี่ทุกคนเป็นกำลังใจที่ทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ที่ เพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V สองให้เราด้วยทุกคนเพื่อให้เรามีกำลังใจแล้วดูคลิปอย่ากดข้ามโฆษณาพี่ ก็ support เราหนึ่งช่องทางให้เรามี กำลังใจทำคลิปไปเรื่อยๆให้เราไม่ท้อแล้วก็มีความสุขในการทำคลิปกับคนป่านะทุกคนนะไป ฮัลโหลบ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมมาหาใหม่นะ เล็กน่าจะออกไปข้างนอกแล้วทุกคน ถ้าผมนั่งรอเล็กแป๊บนึงก็กลับแล้วทุกคน